ช่วงศิลปะแผ่นดิน ศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประณีตในการกระทำและความคิดเป็นหลักคิดของศิลปิน นั่นคือแนวคิดการทำงานของนายประเมษฐ์ บุญญาชัย ตลอดการปฏิบัติหน้าที่ในการสื่อสาร ถ่ายทอด ส่งเสริม และสร้างสรรค์งานด้านนาฏศิลป์อย่างต่อเนื่อง นายประเมษฐ์ บุญญาชัย นับว่าเป็นหนึ่งในผู้อุทิศตนด้านนาฏศิลป์ไทยด้วยความรู้และประสบการณ์ที่ได้สั่งสมมาเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่ได้รับการถ่ายทอดกระบวนท่ารำโขน และละครจากปรมาจารย์หลายท่าน สู่การสานต่อปณิธาน ด้วยการปฏิบัติหน้าที่ในการสืบสานงานด้านนาฏศิลป์ และฟื้นคืนชีวิต ให้การแสดงที่กำลังจะเลือนหายไปจากวงการนาฏศิลป์ไทย ทั้งยังเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวางองค์ประกอบที่ถูกต้องของการแสดงโขน ละครกลวิธีการแต่งหน้า การแต่งกาย การเขียนบท รวมถึงการเชิดหุ่น และการถ่ายทอดความรู้ผ่านหลากหลายชิ้นงาน ตลอดชีวิตการทำงาน
ชื่อประเมษฐ์ บุณยชัยนะครับ เป็นศิลปินแห่งชาติปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม สาขา นาฏศิลป์โขน โขนก็คือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะครับ เพราะเนื่องจากว่าในการแสดงโขนนั้นไม่ใช่ได้ความรู้ทางเรื่องของ ทางด้านนาฏศิลป์อย่างเดียว ในเรื่องของคุณธรรม ในเรื่องของความกตัญญูอะไรต่างๆนะฮะในเรื่องของกิริยามารยาททุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นาฏศิลป์ไทยเนี่ยเป็นที่รวมของทางด้านศิลปวัฒนธรรมทางด้านนี้ทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็มีใจรัก ค่อนข้างที่จะมากนะฮะชีวิตนี้ก็คิดว่าเราจะอยู่กับ โขนนะแล้วก็จะทำประโยชน์ให้กับ วงการนาฏศิลป์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
ปัจจุบันนายประเมษฐ์ บุญญาชัย ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการสืบสาน ถ่ายทอด ส่งเสริม และสร้างสรรค์งานทางด้านนาฏศิลป์อย่างไม่มีวันหยุด ทั้งยังคงเป็นที่ปรึกษา วิทยากร กรรมการ คณะทำงาน ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ ให้ความรู้แก่หน่วยงาน องค์กรทั้งภาครัฐ และเอกชน ด้วยจิตวิญญาณ และความทุ่มเทในการอุทิศตนให้แก่วงการนาฏศิลป์ไทย นายประเมษฐ์ บุญญาชัยจึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ด้านนาฏศิลป์ โขน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในช่วงนี้คุณพระช่วยขอนำเอาเรื่องราวของศิลปินผู้สร้างมรดกให้งานนาฏศิลป์ไทย มานำเสนอให้ทุกท่านได้สดับรับชมพร้อมกัน ณ บัดนี้ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับถ้าย้อนถามไปชีวิตของอาจารย์เนี่ยอยู่กับโขนมากี่ปีครับอาจารย์
ตั้งแต่จบประถมก็เริ่มเรียนโขนก็เรียนมาสิบสองปีจากนั้นก็ อยู่ในวงการนี้มาตลอดคือได้รับเลือกเป็นครูที่นั่น ก็สอนมาตลอดจนกระทั่งเกษียณเกษียณแล้วก็ยังไม่ยอมให้เลิกก็ยังต้องเป็นอาจารย์พิเศษจนทุกวันนี้ครับ
ครับ
โอ้โห
ครับผม
อยู่ทั้งชีวิตเลยนะ
ยาวเนาะ มันเริ่มจากไงฮะใจรักหรือครอบครัวหรือเพื่อนๆครับอาจารย์
ตัวผมเนี่ยใจรักแต่ในครอบครัวของผมเนี่ยไม่สนับสนุน
ในสมัยนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะก็พอเราได้ออกแสดงบนเวทีอะไรต่างๆนี่เขาก็ยอมรับนะฮะ
อืม
แล้วอาจารย์ชอบ โขนชอบตัวไหนแต่ถ้าผมทายนะตัวพระ
ใครๆก็อยากจะให้เรียนตัวพระแต่ผมเนี่ยมาเลือกเรียนตัวยักษ์
เพราะอะไรอาจารย์
ผมว่าเรียนตัวยักษ์เนี่ยมันมี character อะไรต่างๆซึ่งทำให้มีความสง่างามมากกว่า
โอ
แล้วการที่จะเรียนตัวยักษ์แล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะพลิกไปเล่นตัวอื่นได้
้ คนที่จะมาเป็นโขนต้องทำยังไงครับ
ก็ต้องรักษาไว้ทั้งสองอย่างจะไปเน้นในเรื่องของโขนอย่างเดียวไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันต้องเน้นในเรื่องของวิชาสามัญด้วย
ก็ต้องมีความรู้ควบคู่กับความรักในศิลปะไปด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับอาจารย์ครับอะไรเป็นแรงบันดาลใจของอาจารย์ในการสร้างสรรค์ผลงาน
พระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงเนี่ยนะฮะท่านก็ส่งเสริมทุกอย่างไม่ทราบว่าเคยได้ดูโขน ของมูลนิธิไหมครับ
อ๋อเคยเคยครับ
อ่านั่นเนี่ยลงทุนมหาศาล
ครับ
แต่ไม่มีกำไรนะครับท่านมีพระราชกระแสผ่านท่านผู้หญิงมาบอกว่าขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน
โอ้
อันนี้เราก็ทำให้เราภูมิใจงานศิลปะมันไม่มีทางที่จะได้กำไรหรอกครับแต่กำไรเนี่ยมันเป็นของที่เกิดความภาคภูมิใจของประเทศชาติมันเป็นการรักษาวัฒนธรรมของชาติครับ
อยากให้อาจารย์ฝากอะไรกับเยาวชนรุ่นใหม่
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากนะฮะแล้วก็เชิญชวนว่าโขนนี่มันเป็นมรดกวัฒนธรรมที่เราได้รับการยกย่องจากยูเนสโกว่าเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะฮะ เป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่า ไม่มีชาติใดเสมอเหมือน
ครับ
เราเป็นคนไทยเนี่ย เราก็ควรที่จะ ไม่เล่นก็ สนับสนุน
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์โขนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับอาจารย์ประเมษฐ์ บุญยชัยครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
คุณอาจารย์ครับ วันนี้อาจารย์มาก็นำโขนมาด้วยตอนเกี้ยวพระราม
ถ้าโบราณเขาเรียกว่าตอน สมณขาขึ้นหึงสมณขานี่เป็นน้องทศกัณฐ์
อ๋ออยู่ฝั่งยักษ์
ก็ลาทศกัณฐ์ออกมาเที่ยวป่าแล้วก็มาเจอพระราม
อ๋อ
อ๋อ
ก็หลงไหลในพระรามแปลงเป็นนางงามเข้าเกี้ยวพระรามก็ไม่เล่นด้วยก็
อ๋อ
ก็ไปเห็นนางสีดาก็โกรธนางสีดา
หึง
หึงก็เลยเรียกว่าตอนขึ้นหึงมีการตบตีอะไรต่างๆ
อืม
ไปชมโขนครับผมตอนเกี้ยวพระรามเชิญครับ
พินิจคิดทั่ว ทั้งองค์ มีความพิศวง สงสัย จะว่าองค์พระอิศวร ทรงชัย ก็ไม่มีสังวาลนาคี จะว่าเป็นพระนารายณ์ ฤทธิรุณ ก็ไม่เห็นพระกร เป็นสี จะว่าเท้าธาดา ทิพบดี เหตุใด ไม่มีสีพัก แม้นว่าองค์เท้า สหัสนัย ใหญ่ไม่ทรงมี วิเชียรจักร จะว่าพระสุริยา วรารักษ์ ก็ชักรถอยู่ ในเมฆา ครั้นจะว่าอ งค์พระ จันทรก็ผิดที่ไม่จรจากเวหา ชรอยองค์จักรพรรดิกษัตรา ทิ้งสมบัติพลัดมาเป็นชีปราย ยิ่งผิด ยิ่งผิด สวัสดกลุ่ม รอดรักเรื่องรวมดังเพลิง ไม่สุดที่ จะระงับ บังคับใจ อรไทยตามไป ในทัน ที
ประณีตในการกระทำและความคิดเป็นหลักคิดของศิลปิน นายประเมษฐ์ บุญญาชัย ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ด้านนาฏศิลป์ โขน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมส่งเสริมศิลปะแผ่นดิน เชิดชูศิลปินแห่งชาติ โดยรายการคุณพระช่วย ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม